สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อนี้นะคะ แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้า สวัสดีค่ะ เมื่อนี้จะมาส่งคุณป้ากลับบ้านนะคะคุณผู้ชม ก็เลยพากันมาแวะ แวะดูแตงโมนะป้า
ผลไม้
ผลไม้
จ้า
ไปฝาก ฝากดองบ่ป้า
งาน
ค่ะคุณผู้ชม
ดอนฝากลูกสาวลูกฝากหลาน
อืม ป้าดบักโม่แม่ไม่แต่หน่วยใหญ่ๆอยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์นะคะ
เจ้าค่ะประมาณหน่วยเดียวซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ ลูกละร้อยป่ะค่ะนี่หรือว่าถุงละร้อยค่ะเนี่ย
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อย
ถุงละร้อย
เอา
มันอยากแยกนิดนึงแต่ว่าหวานไม่ล้ม
โม่ใหญ่
อ๋อ นี่ไหม
โม่ใหญ่
โม่ใหญ่
คุณผู้ชม ซื้อไปฝากดอง
ป้าดซื้อไปฝากดอง
แต่ว่าหวานเพราะว่า
ขะขำ ขำมันหนึ่งในใครไหมครับเนี่ยขำมัน
ถุงละร้อยค่ะ
ถุงละร้อย
อืม
ขำมันถุงละร้อย
ก็จะซื้อไปฝากดองนะคะคุณผู้ชม ผ่านมาได้แถวที่เจริญศิลป์ผลไม้
ขำมัน ทางไอ้ทางจะเขาเจริญศิลป์
ผลไม้เยอะแยะมากมายเลย
อันนี้นี่เขาเอิ้นมาอย่างครับอยู่เนี่ย
อันแยกแยกเอ่อ
อันนี้บ้านไหน
ทุ่งประกับหนองบัว
ทุ่งประกัด
โอ้สี่แยกทุ่งปลากัดนะคะ
สี่แยกทุ่งประกัด
เออแม่นละ
สี่แยกทุ่งประกัดหนองบัวแพ
อืม ปาด
มั่นกันหลายท่านผู้ชม
มันก็หลายเนาะปาดบักโม่ไหม
อันนี้เขาจะเอิ้นมั่นยังไงเนี่ยอ้า มันหลายครั้งเลยใช่ไหมค่ะมั่นยัง
มัน
มันม่วงค่ะ
มันม่วง
มันม่วง มันม่วงมันขาว
มันม่วง
อันนี้ขายจังไดลูกจังไดเนี่ย
อันนี้ลูกสามห้าสามลูกร้อย
ติเอาตังมันตังกันกับจังสันจังได
อ๋อ
อันนั้นหน่วยใหญ่
ใส่ล่มบ่ค่ะ หรือว่าจังได
บ่ล้มค่ะ แต่ว่ามันแยก
ใส่ล่มบ่
มันแยก แยกประมาณส่ำนี้ล่ะ แต่บ่ล้ม
อ๋อ
เนื้อแน่น
แต่ว่าถุงละร้อย
มันใหญ่ แม่นค่ะ
อ๋อ ลุงขอเบิ่งถุงนี่ให้ดูดิ แมนเขาข้างใต้น้ำ
มันยิ้มแต่มันไม่ล้ม
ได้ไหม
นะครับมันก็เพิ่งเป็น
มันเนื้อมันแยกหน่อยเดียวส่ำที่เห็นมานี่ล่ะค่ะ
เอาเดี๋ยว
แต่ว่าความหวานความอันเนื้อมันยังอันนั้นดีบ่แม่นล้มเดะ
อืม
เมื่อผมซื้อไปมันใจขาด
ถ้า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 มันใจขาดแล้ว
หนูเอาถุงหนึ่ง
อยาก
เอาถุงไหนถุงนี้บ่
หนูเอาถุงนี้เออนั่นแหละ
เอาเมโมถุงนี้
แมน
ถุงที่มันชั่วเล่นปะ
แมน ซื้อไปฝากลูกชายก่อน
เขาจะ
นี่
<laughs>
ยา
เจ้างาม
ฮะ อะไรกับป่า
ยาทวดครับประตู เงียบ
จ้ะ
นะ
<coughs> อ่ะแม่ค่ะ ถุงละร้อยใช่ไหมคะ โอ้หน่วยใหญ่เนาะ
ค่ะ เลือก
อ่ะ
ลูกน้อย
เอาไปยังคือว่างลุงด้วยนะ
อ๋อลุงเดี๋ยวนั่นเราไปฝาก
เพิ่น ลุงก็จะเอาป่ะ
ต้อง
ลุงถ้าแม่แม่เอาถุงนี้นี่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 แมนนี่
บัวบัวมันเป็น
นี่ข้างใต้มันงามเด้ นั่น
แม่น
ได้ได้
คือคือดีมาก
ถามแม่หมูรถเสี้ยนเคาะแตงโมเก่า <laughs> บ่าวเฒ่ากำลังเรียกแตงโมไปฝากดองเพิ่นนะคะ มื้อนี้นะคะ จะไปส่งคุณป้าอยู่เจริญเจริญศิลป์นะคะผู้ชม แล้วก็จะพามาฟังนำคุณป้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะคะเพิ่นฝันว่าจังใดงวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะผู้ชมก็เข้านะคะ เอาจังไปฟังอยู่บ้านนำกัน ตอนนี้ซื้อของฝากก่อน <laughs> จ้ะ
บอกเลยนะครับ ติดเก่าเด้อซื้อติดเก่าเด้อวันนี้
บ่าวเฒ่าเพิ่นบอกแม่ค้าซื้อติดเก่าท่านนั้นนะ <laughs> เอาคุณผู้ชมขึ้นรถเดินทางต่อนะคะ จะพาไปฟังนำกัน
ใส่นอกกันนี่
อันไหนค่ะ
มาจากไสนอกกันนี่
อ่าท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเพิ่นจะไปเอาหยังอีกบัดเนี่ยมันเผา
มักมักมักกินมามันเผาอยู่
เอามันเผาอีก
มันเผา
เออไม่เข้าเลยค่ะ
เออก็ดี
ก็แล้ว
อืม
เส้นตะลุกกับหวานเจี๊ยบ
<laughs>
เอามาเส้นตะลุกแง่นี่มันหวาน
แค่ตะลุบถุงเท่าไหร่
ถุงละสองร้อยถุงละร้อยอันนี้ของฝาก
ของฝาก
หวาน
สี่แยกทุ่งประกัด
อันนี้ตลาดทะลีนะครับ
จ้า
ของบะแพเนินทุ่งประกัดนะจ๊ะ
เออ จ้า
มีผลไม้ตามฤดูกาลจ้า
เอาค่ะผู้ชมถึงแล้วนะคะ
ของลงก่อน
ตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว
ของลงบานก่อนหลานกำลังจะไปเที่ยวงาน
แตงโมเอาลงมาถุงหนึ่ง
เออเดี๋ยว
อ่ะ
ยก
คุณผู้ชม
ยกของก่อนท่านผู้ชมในบักโม่มาฝากบักโม่กับบ้านเผา
เอาไข่มุกก็จะไปนำบ่บัดเนี่ยสวัสดีค่ะหลานสาวนะคะ
เออสวัสดีแต่ส้มแม่
มาเอารางวัลปีใหม่แล้วมาเอารางวัลปีใหม่แล้ว
เพิ่นน่ะพอดีเลยได้เลยรางวัลไปเที่ยว
มาเอารางวัลปีใหม่ไปเที่ยวกับตาทรงแล้วตามาเอารางวัลกับตาแล้วอ้าว
เออพุ่นน่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะแล้วยัง
ขอบคุณแล้วเออ
หยอดกระปุกอีหล่ะ
<laughs>
หยอดกระปุกเด้อ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถายกของมาเสียแล้วลืมยังก่อน
ลืมมีกะทิ
ลืมมีกะทิอ่าซื้อมีกะทิไปว่างไว้ไปพอร้านเสียแล้วลืมเลยได้เสียนางถามอยู่เอาได้ยังแล้วมีกะทิเอาก็เห็นถือแต่ถุงเสีย
นี่เสียเหลือนมเสีย
เอออ๋อนี่ว่าซี่ซื้อมานี่บ่
แม่น
เออ
อ๋อ
สองแปด
เอามาสองตัวเลยป่ะ
เออ
ซื้อสองตัวเลยพอดีตัวเออมันหนาว
โอ้
มันหนาว
น้องปุ๋ยอยู่บ้านหนาว
เย็นนั่นก่อน
เออเอาอันนี้พอดีอันนี้ข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นก่อนน้องปุ๋ย
อืม
อืมข้าวปุ้นก่อนอืมโชคไปทางไหนโชคทำงานป่ะ
ยูเว่นจ้ะ
อยู่เวน
มึงแม่ส้มใหญ่ดีเห็นว่า
เออเอาท่านผู้ชมนะครับมาหอดบ้านแล้วอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเก้าศูนย์มาศูนย์เก้า นะครับถือว่าแม่นอยู่นะพี่สาวฝันต้องงวดให้ต้องงวดแล้วมื้อนี้มาส่งฮอดบ้านอยู่ข้างนอกฮ้อนเขามานั่งข้างใต้กันเย็นอยู่เนาะ
เย็นเย็นจักหน่อยนะ
เออ
อืม
อืมเป็นยังไง
เออฝันดีอยู่
เอา
อืม
ก่อนก่อนจะมาฝันอยู่ติ
เออก่อนสิมาฝันอยู่
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันขึ้นนี่
เออผู้เฒ่าผู้เก่าหั่นล่ะ
ผู้เฒ่าผู้เก่าบ่
เออ
ฝันเห็นบ่
เออ
เอ้า
ฝันเห็น
เป็นผีผู้เฒ่านั่นบ่
ผีผู้เฒ่าหั่นล่ะแต่ว่าเห็นพอลางๆเอออยู่เรือนแม่ใหญ่จันหาเรือนแม่ใหญ่จ่อยนั่นล่ะ
ผีผู้เฒ่าอ่ะ ผีผู้เฒ่า
เออผีผู้เฒ่า
ผีผู้เฒ่าผู้เก่า
เออ
อืม
คนนั้นล่ะ
อืม
เพิ่นเลยมาฮ้องใส่เอื้อยใส่หูเอื้อย
มาห้องใส่หู
เออ
อืม
หนึ่งเจ็ดเก้า
เอ้า
อืม
ตัวเก่าตัวนี้
ตัวเก่า
ไอ้ที่ฝันที่แรกฝันว่าเพิ่นมายกอยู่หน้ายกมืออยู่หน้าบ้าน
เพิ่นมันยกใส่มือหนึ่งเจ็ดเก้าตัวแดงใจวาย
อ
อืมื
ม
ว่าเพิ่นมาย้ำให้อีกว่ะเพราะว่าอั่นสิมาบ้านเอื้อยสิมาบ้านอืม
อืม สีมาบ้านเออ เพราะว่าที่อ้วน
เออบัดนี้เพิ่นมาฮ้องใส่หูแล้วสะเดิดเลย
อืม
อืมเพิ่นฮ้องใส่ตังแรง
อืม
สะเดิดตื่นเลย
อืม
หนึ่งเจ็ดเก้า
อืมหนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
เพิ่นมาย้ำ
หาได้โชคเอาท่านผู้ชมก็เป็นตัวเก่า
อืม เพิ่นมาย้ำตัวเก่า
อันนี้งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานะครับเก้าเจ็ดศูนย์มาเก้าศูนย์ศูนย์เก้าอันนี้ที่พี่สาวเพิ่นฝันต่องวดนะครับหนึ่งเจ็ดเก้านะครับเพิ่นยกมือนะครับอยู่หน้าบ้านพี่
อืม
อืม
สาวหน้าบ้านยายจอย
อืมยกมือขึ้นจั่งซี้อืม
อ่า อืม
บัดนี้เลขแดงใจวายหนึ่งเจ็ดเก้าอยู่ฝ่ามือเพิ่น
เลขแดงใจไว เลขแดงใจไวหนึ่งเจ็ดเก้าอยู่ฝ่ามือบ้านนี้ก้อนไปเพิ่นว่างได้ก่อน
อันตีลังกาเอาเด้อว่าซั้น
ตีลังกาเอาเด้อบ่าวเฒ่าก็เลยเขียนกลับให้ท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดหกอ่าบ่าวเฒ่าก็ตัดให้นี่ครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็กันกันตีลังกาคือกลับเก้าเป็นหกให้หนึ่งหกเจ็ดหกอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอย่าลืมกลับตัวไว้นำเพราะว่างวดที่แล้วนี่เก้าศูนย์มาศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์มาศูนย์เก้าอืมเอาเมื่อคืนเพิ่นมามาห้องสิหู
อืม อืม แม่น
ผีผู้เฒ่าผู้เก่า
ผู้เก่าหั่นล่ะ
ผู้เก่า
เพิ่นเอื้อยสะเดิดเลย
อืม
อืมหนึ่ง
บักเมื่อคืนมาเพิ่นมาห้องสิหู
เออหนึ่งเจ็ดเก้าเพิ่นมาย้ำอีก
อืมหนึ่งเจ็ดเก้า เออ
อืม
โอ้อ้าวมักไอ้น้ำปุ๋ยเปดีแท้อยู่เนี่ยเป็นแต่นอนดีเลยเนาะ
เนาะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็สแกนกันใหม่
อ่าแขนอันไหมโอ้ยายอ้วนของแม่นเพิ่นก็นอนเปเลยเนาะ
เพลงโทรศัพท์
เออ
อือฮึ
ฝันดีอยู่
อ
เออื
ม
อืม
ไว้เพิ่นจะมาให้โชคเราอีกบ่เนาะ
อืม
เออ
อืมเพิ่นมาย้ำอีกไหมน่ะอืม
อืม
เพิ่นจะไปหาหมอเมื่อใดก็
อันสามเอ็ด
สามเอสเอายา
เออ
ยาเบาหวาน
อย่าบอกว่าอืม
เออ จะมาเอก็จะได้ไปเลือกตั้งอีกเด้อ
วันที่หนึ่งกุมภา
เออ
แม่ต้องได้ไปใช้สิทธิ์
เออก็ไปใส่สีล่ะ
บุ้ยแม่ไม่อยู่แล้ว
เบ้อ
บ่ได้มาเด้อเนาะ
เออ
<laughs> มีการแม่เมียอยู่แล้วว่าซั้น <laughs> ลูกสาวของคุณป้าเนาะค่ะ
เออ กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นก่อน นี่แหละหลานท่านผู้ชมหลานสาวเพิ่นอยู่นี่แหละ
อืม อืม
บ้านเราอำเภอเจริญศิลป์ท่านผู้ชมจะมา เอฟ ซี เพิ่นถาม
อืม
มานี่แหละเพิ่นมาอยู่กับลูกสาว
อืม
แต่อยากหัวเนาะแม่เมียอยู่แล้วว่าเนาะ
ลูกเขยพี่ๆ
<laughs>
เมียเลย
ย้านบ่ได้เมียบ่นี่
ทั้งปุ๋ย เข้าตลาด
จ้า
อือ
เอาลุงนะว่าเอ้ยไอ้ได้ยังไปฝากดอง
ได้เสือตัวนี้บ่
ได้สองตัว
ได้มาหลายตัวหอบมา
ได้สองตัว
เอ้าแล้วว่าได้หยังเอ้าได้กินได้หยังล่ะเออได้อยู่มีกะทิเอ้าแต่ว่าคือบ่เห็นหิวมาหน้าก็ว่าเอ้า
แต่ว่าลืมลืมมีกะทิ
ขึ้นรถมาตั้งไกลโอ้ยที่ร้านขายเสื้อนี่อืม
พี่มาหอดบางไงเขาเจ้าขายเอ้า ไอ้เย่ว่าเย่ลืมมีกะทิอยู่ร้านขายเสือ
มาหอดเครื่องทางแล้ว
โอ้ยเพิ่งทางแล้วก็มีกะทิทุกพี่ก็จะเสียว่าซั่น
เออ <laughs> เออพี่พี่สาวแล้วมัก
ก็เหมือนจะได้หลายตัวอยู่เนาะเพราะว่ามัน
หลาย
เอ
หนาว
มันหนาวมัน้มา
ย
เขา
ฮะ
ได้เสื้อ
เขาแถมผัดผ้าห่มเนาะ
ได้เสื้อสี่ตัว
เป็นลูกค้าจนจนว่าร้านค้าเขาแถมผ้าห่มให้ปีใหม่
เงินพันทอนสี่สิบบาท
โอ้
<laughs>
อืมเสื้อนุ่งไปเที่ยวนั่นสอง
โอ้
เออคือคืออยู่มันหนาวบ้านเขา
เออมัน
เที่ยวหนาว
มันหนาว
หนาว
มันก็น้ำอยู่เป็นนุ่งสิมันจะตั้งชื่อ
อยู่บ้านกันหนาวหนาวน้องน้องปุ๋ย
อืมอืม
อืมเอาเดี๋ยวท่านผู้ชมมากินข้าวปุ้นน้ำกัน
อืม เพิ่นไม่ย้ำตัวเก่านี่ล่ะจ้ะ
นี่แหละ
ค่ะ
อืม
นะครับ
เพิ่นมาห้องใส่หูเมื่อคืนนี่
สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเด้อหามักท่านผู้ชมนะครับบ่มักคักกระเบิงซื่อๆนะครับผมเพิ่นมาย้ำตัวเก่าเนาะ
แม่น
หนึ่งเจ็ดเก้านะครับมาห้องซื้อหูเลย
อืมเพิ่นมาห้องใส่หูใหญ่
แต่ว่าไอ้หนึ่งเจ็ดหกนี่ ที่เพิ่นฝันตรงงวดว่าให้ตีลังกาเอาบ่าวเฒ่าก็เลยกลับให้นะครับ ตัดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าตัวเน้นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับกลับตัวไว้นํนะครับเจ็ดเก้าบ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่ได้หลายใบแล้วเอาน้ำเจลอตเตอรี่เอาหมดเลย กันหนึ่งหกหนึ่งหกหกหนึ่งบ่าวเฒ่าก็ได้หลายใบนะครับกันหนึ่งหกกับเจ็ดหกนะครับเอาแคปหน้าจอครับเอาขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สาวให้ได้โชคได้มานำ
ขอบคุณค่ะ
เออโชคให้มัน
ได้อ้วนท่านผู้ชม
ค่ะ
ปังๆเด้อจ้า
อ่า
จ้า
นะครับเอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
เอาท่านผู้ชม ให้ได้โชคได้มาน้ำกันนะคะพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ